ยำกุ้งหมึกหมูยอไทยแลนด์นางงามก็ต้องเชียร์กันชัวร์ๆความนัวก็อย่าให้ขาดจ้า ทำยำแซ่บๆซ้อมคอ ไว้รอเชียร์นางงามอย่างน้องแอนนาเสือกันจ้า วันนี้น้ำยำแซ่บถูกต้องมากเลยจ้า เดี๋ยวเราไปทำกันเลย เอาหมึกของเรานะจ๊ะ มาเคล้าแป้งมันแล้วก็เกลือนิดนึง เนื้อมันจะได้เด้งๆนะจ๊ะ แล้วก็ดับคาวด้วย นี่วันนี้นะยำ3อย่างไปเลยจ้ะ หมึกหมูยอแล้วก็กุ้งจ้า เอามาลวกกันนะทุกคน วันนี้แบบขออมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะ ก็น้ำเชื่อมนะจ๊ะ1ทัพพีไปเลย น้ำปลาจ้าประมาณ1ทัพพีจ้า มะนาวนะจ๊ะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้น้ำกระเทียมดองแอบกระชอกนิดนึงด้วย ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผงนัวจ้านิดนึง ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วก็มะนาวจ้า2ลูก แหมแซ่บเวอร์ พริก ใส่ลงไปเลย มาแล้วค่ะ เกิร์ลแก๊งสามสหายนะจ๊ะ กุ้งหมึกหมูยอแซ่บ แล้วใส่ผักลงไปจ้า นี่เลย ขึ้นช่ายหอมแล้วก็มะเขือเทศนะจ๊ะทุกคน ยำเลยจ้า ยำไปเลยนะจ๊ะทุกคน บอกเลยว่าแหม3อย่างนี้คือแบบแซ่บเวอร์เกินต้าน ตัวแม่จะแคร์เพื่อ เขาบอกเลยว่าเป็นยำที่แบบหลายคนชอบสั่ง ชอบกิน ตัวเราก็ชอบด้วยนะ วันนี้แบบหมึกดีมาก หมูยอเด้งมาก กุ้งดีมาก อร่อยครบ หมุนตัวโชว์ไปที แซ่บเวอร์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย หมึก ถูกต้อง คืออร่อยกำลังดี อื้อหือ แซ่บสุด ฉ่ำ